สวัสดีครับ ผมชาญชัย แสวงศักดิ์ ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมกฎหมายมหาชนเพื่อพัฒนานิติรัฐ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต โดยความร่วมมือและการสนับสนุนของสำนักงานศาลปกครอง ขอเสนอรายการข้อควรรู้ทางกฎหมายปกครองและกระบวนการยุติธรรมทางปกครอง โดยหัวข้อแรกเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่พิเศษ โดยนำกรณีศึกษาคดีแอชตันอโศกมานำเสนอ ในตอนที่แล้วผมได้นำเสนอข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงเบื้องต้นไปแล้ว ในตอนนี้ผมจะนำเสนอว่าเมื่อมีการหารือไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายรัฐบาลแล้วเนี่ย คณะกรรมการกฤษฎีกาท่านตอบข้อหารือว่าอย่างไร แล้วคดีที่ไปฟ้องต่อศาลปกครองเนี่ย ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษามาเช่นไร แล้วก็มีการอุทธรณ์ ศาลปกครองสุดพิพากษาว่าอย่างไร โดยสรุปนะครับผมขอเริ่มต้นจากคำตอบข้อหารือของคณะกรรมการกฤษฎีกาก่อนนะ เป็นคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่หนึ่ง เรื่องเสร็จที่ สองสามเจ็ดทับสองห้าหกสาม พอสรุปได้ว่าการใช้ประโยชน์ในที่ดินที่ได้มาจากการเวนคืนตามพระราชกฤษฎีกาที่เกี่ยวข้องซึ่งออกมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นั้นเนี่ย ต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์แห่งการเวนคืน กล่าวคือเพื่อ สร้างทางพิเศษตามโครงการรถไฟฟ้ามหานครระยะแรก การที่รฟม.อนุญาตให้นำที่ดินแปลงดังกล่าว ไปใช้ประโยชน์ นะฮะกรรมการกฤษฎีกาเห็นว่าเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่กิจการของบริษัทอนันดา ไม่ใช่เป็นการนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์การเวนคืน และไม่ใช่กิจการที่เกี่ยวเนื่องกับกิจกรรมของรฟม.ด้วยจึงไม่สามารถกระทำได้ คำตอบข้อหารือเนี่ยกรรมการกฤษฎีกาบอกทำไม่ได้ นะคดีที่ไปฟ้องอยู่ศาลปกครองกลางเนี่ยศาลปกครองกลางพิจารณาแล้วก็มีคำพิพากษาออกมานะฮะ ก็ออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพิพากษาฟังข้อเท็จจริงว่าการที่บริษัทอนันดาไปแจ้งความประสงค์จะก่อสร้างตามมาตรา สามสิบเก้า ทวีเนี่ยกทม.ไม่ได้ทักท้วงจนเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเนี่ยในข้อกฎหมายถือว่าอาคารดังกล่าวได้รับอนุญาตแล้วนะครับ แล้วก็กว่าที่ศาลปกครองกลางจะมีคำพิพากษาออกมาเนี่ย อาคารดังกล่าวได้ก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ ศาลปกครองกลางเนี่ยพิพากษาว่าการที่บริษัทอนันดานะได้รับอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ในที่ดิน เป็นทางเข้าออกเนี่ยนะไม่สามารถกระทำได้เพราะว่าศาลปกครองกลางก็มีความเห็นเช่นเดียวคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับว่ามันเป็นการกระทำที่ ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะฮะเพราะว่า เวนคืนมาเพื่อการหนึ่งไปทำอีกการหนึ่งเนี่ยในมุมมองของศาลปกครองกลางเห็นว่าไม่ได้ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็ที่เป็นประเด็นปัญหาสำคัญก็คือว่าการที่กทมเนี่ยออกหนังสือออกใบรับแจ้งหนังสือแจ้งความประสงค์เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นการทดแทนใบอนุญาตเนี่ย ก็ถือว่าเอาเอาที่ดินที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมาใช้ประกอบการพิจารณาแล้วก็มีใบอนุญาตเนี่ยเลยพลอยไม่ชอบด้วยกฎหมายไปด้วย ผู้ฟ้องคดีขอให้เพิกถอนนะฮะ ศาลปกครองกลางก็มีคำพิพากษา ให้เพิกถอนใบรับแจ้งหนังสือแจ้งความประสงค์ซึ่งก็ถือว่าเท่ากับเทียบเท่าใบอนุญาตนะครับ โดยให้มีผลย้อนหลังไปถึงวันที่ออกนะฮะ ในข้อกฎหมายก็ถือว่าเท่ากับว่าการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายมาตั้งแต่ต้น แน่นอนคู่กรณีที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีผู้ฟ้องคดี คือชาวบ้านที่เดือดร้อนในระยะแรก นะฮะก็ต้องการให้เพิกถอนนะฮะเพื่อที่จะหยุดการก่อสร้าง ฝ่ายบริษัทอนันดาซึ่งเป็นผู้ได้รับประโยชน์จากการอนุญาตก็ไม่อยากจะให้หยุดนะแล้วก็ก่อสร้างไปจนแล้วเสร็จแล้วด้วยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีหลายหน่วยงานนะฮะศาลปกครองกลางก็วินิจฉัยเช่นนี้นะโดยที่คู่กรณีสามฝ่ายก็อุทธรณ์ ต่อศาลปกครองสูงสุดนะฮะ คดีขึ้นสู่การพิจารณาของศาลปกครองสูงสุดซึ่งศาลปกครองสูงสุดเนี่ยเห็นว่าเป็นคดีสำคัญนะฮะปกติธรรมดาเนี่ยการพิจารณาพิพากษาคดีกระทำโดยองค์คณะ ก็เลยมีการนำคดีเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมใหญ่ สุดท้ายเนี่ยมีคำพิพากษาออกมา สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วินิจฉัยในข้อกฎหมายที่สำคัญสองประการ ประการแรกเนี่ยที่ดินที่ใช้เป็นที่ตั้งของอาคารสูงและอาคารขนาดใหญ่พิเศษเนี่ย ศาลปกครองก็ยืนยันนะฮะว่า จะต้องมีทางเข้าออก สู่ถนนสาธารณะนะครับแล้วก็จะต้องเอ่อเป็นทางเข้าออกที่มีอยู่ตลอดตราบเท่าที่มีอาคารดังกล่าวหมายความว่า อนุญาตให้เป็นทางเข้าออกโดยมีเงื่อนไขนะในระยะเวลาหนึ่งเวลาใดแล้วก็ผู้อนุญาตเนี่ยจะเพิกถอนการอนุญาตไม่ได้ซึ่งก็เป็นกรณีที่รฟม.ออกใบอนุญาตโดยมีเงื่อนไขนะว่ารฟม.สามารถที่จะยกเลิกการอนุญาตได้อันนี้ศาลปกครองสูงสุดก็บอกว่าอย่างเงี้ยไม่ได้ แล้วในประเด็นใหญ่เลยในข้อกฎหมายเนี่ย ก็คือว่า ศาลปกครองสูงสุดมีความเห็นเช่นเดียวกับคณะกรรมการกฤษฎีกาว่าการนำที่ดินที่ได้มาจากการเวนคืนมาให้เอกชนใช้ประโยชน์อย่างนี้ ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะฮะ ก็นอกจากผลคดีแล้วเนี่ยก็เป็นการวางข้อหลักกฎหมายที่สำคัญนะฮะ ศาลปกครองสูงสุดก็พิพากษายืนตามคำพิพากษาศาลปกครองกลาง อย่างไรก็ตามคดีนี้เนี่ยมีตุลาการเสียงข้างน้อย ที่ไม่เห็นด้วยถึง ยี่สิบ ท่านขอทำความเห็นแย้งนะฮะ สิบเก้า ท่านเนี่ยมีความเห็นแย้งอย่างหนึ่ง ท่านที่ ยี่สิบ เนี่ยเห็นแย้งโดยเห็นว่าคดีนี้ควรยกฟ้อง คือเห็นว่าการดำเนินการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยชอบด้วยกฎหมายทั้งหมดนะครับ ซึ่งความเห็นแย้งนั้นมีเนื้อหาสาระพอสมควร ซึ่งผมจะได้นำเสนอในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ